กำลังจะไปวัดลามะซงซาหลินนะครับ นะแต่เรา ต้องผ่านทางผ่านนะก่อนนะครับ เข้าไปในวัดเขาบอกต้องเหนื่อยนะเพราะมันพื้นที่สูงต้องพกออกซิเจนไปด้วยนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับก่อนจะขึ้นรถนะฮะ เป็นรถของอุทยานครับผม ขึ้นรถนะครับนะฮะรถของอุทยานสีเหลืองๆครับผม เราขึ้นคันหลังนะครับ รถแล้วนะครับเราถึงบริเวณ วัดลามะทรงลาซานแล้วนะครับผม นะฮะ เราถึงที่หมายแล้วนะครับ ครับเราอยู่ทางเข้านะครับวัดลามะทรงลาซานนะครับผมนะฮะ เดินขึ้นไปครับว่า170 กว่าขั้นนะครับ นะฮะแต่ถ้าเดินไม่ไหวไปรถชาวบ้านไปกลับ50 หยวนก็คือ200 กว่าบาทก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ250 กว่าบาทถือว่าแพงอยู่นะครับ เพราะชาวบ้านนะครับถ้าเดินไปกลับทางเดิมไม่ต้องเสียตังค์นะครับ170 กว่าขั้นนะครับ ที่ไกด์บอกครับผมนี่สวยมากเลยนะครับ วัดลามานะครับ ผม เราจะไปวัดลามะทรงซาหลินต้องเดินขึ้นนะครับเขาบอก100 กว่าขั้นนะครับผม
เอาแรงไปขึ้นที่ มันไม่มีราวบันได ใช่ใช่ เอา save ตัวเองก่อนเราต้องไปอีกหลายที่
ขึ้นบนนะครับวัดลามะทรงซาหลินนะครับคืออยู่บนภูเขานะครับ100 กว่าขั้นนะครับผมไม่รู้จะเดินได้แค่ไหนเนี่ย เดินมากก็หอบอ่ะ เราต้องบรรยายไปด้วยนะครับ คนที่ไม่แข็งแรงก็พกออกซิเจนมาด้วยนะครับ นะฮะตรงนี้เราไปภูเขา มังกรหยกนะครับผม เดินไปพักไปไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ครับตอนนี้เราเดินมาถึงวัดลามะ ทรงล่าซาแล้วนะครับ100 กว่าขั้นครับ
我操，我眼睛
ก็หอบอยู่นะครับผม เราพักประมาณ3 ครั้งครับ
眼睛是不是有东西？
很难受，哪里？哪只眼睛？
就两个眼睛好痒。
好痒。
我觉得可以看那个，
没东西啊。
วัดลามาทรงล่าซันนะครับ นะฮะเราถึงบริเวณที่ จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ มีทุกอย่างนะจะมีพระลามะ เป็นคนขายนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับร้อนเปรี้ยงเลยครับผม14 มิถุนายนนะครับ67นะครับผม ร้อนมากฝนไม่มี แต่เมฆสวยนะครับแต่ร้อน ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม บริเวณลามาทรงล่าซันนะครับ ข้างในสวยงดงามมากนะครับ ให้เวลาชั่วโมง ประมาณชั่วโมง10 นาทีสึกจะน้อยไป ถ่าย หมุนระฆังเคาะด้วยก็มีโชคมีลาภ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อ่ะไปไป เอาแล้ว เดินเร็วๆเลย อ่ะโอเค
บนสุดของวิหารนะครับ สวยวิจิตรการตาเลยนะครับไม่รู้ว่า สร้างได้ยังไงเป็นสถาปัตยกรรมนะฮะ ของวัดลามะของทิเบตเขานะครับผม งานนี้วิจิตรนะฮะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันเรียกว่าอะไรนะครับคนไม่เคยมา เยี่ยมชนก็ เหนื่อยนะครับเดินขึ้นมา เพราะว่าลามะนี่อยู่บนภูเขานะครับ วัดลามะซงจ้านหลินนะครับ นะฮะ ไม่รู้ก็สร้างได้ยังไงนะครับสวยมากเลยนะครับ คือไม่เหมือนกับวัดพุทธวัดไทยเลยครับ ช่างก็ เก่งนะฮะ ในการ โอ้ไม้ไม่การลายแกะสลักด้วยนะครับเนี่ยมันลายแกะสลักด้วยนะครับ
ธารามาถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย
อันนี้ยอมเหนื่อยเพื่อ FC นะครับ โคตรเหนื่อยอ่ะ
哎，我们找到你们，我也在找你们啊。随便接个电话就
Chỗ này, chỗ lúc nãy chị em mình ở dưới này đúng không?
พกออกซิเจนมาด้วยนะครับ